Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วในอ่าช่วงเวลานี้นะครับผมนะก็ยังเหลือแพ็คแพ็คหนึ่งที่ผมจะต้องตีนะอ่ะมีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับ season pass นะที่บอกว่าข่าวร้ายจัดๆเลยนะนั่นก็คือแพ็คนี้นะครับผมก็อ่าผมก็ไม่น่าพูดมากเลยทีเดียว จี เอ็ม เขาก็เลยแก้ไขแล้วนะครับผม <laughs> ความบั๊กไม่มีแล้วว่ะทุกคนดังนั้นก็เลยอ่าได้การ์ดแค่ใบเดียวนะครับผมนะเสียใจด้วยสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะบอกแล้วว่าให้รีบทำกัน <laughs> โอ้เฮ้ยก็ผมเพิ่งเปิดไปตะกี้นะครับผมมันได้แค่ใบเดียวแล้วนะเอ้ยเสียใจจะจัดเลยทีเดียวก็อ่า ใกล้เต็มทีแล้วนะที่จะจากไปแล้วนะสำหรับอ่าเจ้าเต่าตะหนุของเรานะผมอ่าหรือว่าอ่าอาชีรอนนะผมก็เหลือแค่หนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบเอ็ดนาทีนะอ่าตรงนี้ผมก็พูดบอกประจำแหละเพราะว่าสำหรับใครที่มีอะไรพร้อมก็อาจจะลืมก็ได้ไงลืมเปิดเข้ามาดูเรือเทรดยักษ์นะผมส่วนแบมบี้ไม่ต้องพูดถึงมันสิบสามวันเหลือเยอะแยะ <laughs> เจ็บใจสุดๆที่มันไม่เปิดอ่า Cat of Titan อ่าไม่ใช่ Cat of Titan เดอ่าลีกอ่าเคนโทให้ผมนะผม <laughs> ไม่ได้เปิดลีกอะไรก็ไม่รู้โอเคแต่ว่าอ่าเล็บยาว gen สองผมเห็นด้วยนะผมที่ควรจะเปิดเพราะว่าผมจะได้ล้างแค้นสักที <laughs> อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆนะผมเพื่ออ่าแต้ม Cat of Titan นะอันนี้ผมไม่เล่นนะผมผมพูดไปก่อนเลยเพราะว่าแม่งอันตรายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> แล้วไดโนเสาร์ผมก็ยังไม่ฟื้นนะอ่ะมามาเล่นไอ้นี่กันดีฝ่านะผม Beast of the Biodome นะผมสัตว์ร้ายแห่ง Biodome นะครับผมก็อ่าต้องเข้ามาตีเพราะว่าอ่าแต้ม Cat of Titan ของเราไงเพราะว่าเราจะได้เข้าไปตีไอ้นี่ได้สักทีนะผมอ่าเซเวรอสนะผมนี่ก็เป็นฟางอีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากเลยในธาตุน้ำแข็งนะผมในสัตว์โลกล้านปีนะซึ่งผมต้องมีว่ะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวฟางมันไม่ครบไง <laughs> มาดวลกันหน่อยดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมโอ้โหฝั่งนู้นแม่งโคตรแข็งเลยทีเดียวแต่ว่าอุ้ย เจอเมกาโลเซรอสเลเวลห้าสิบเลยเหรอแล้วก็อ่างูอ่าจิแกนโทพอนนะผมอ่าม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 าพอนเพน <laughs> อ่าผมจะต้องมีอ่าแก๊สไฟสักใบหนึ่งที่แบบว่ามีเลือดเลยนะครับผมถ้าไม่มีเลือดนี่สงสัยจะแย่นะผมอ่ะการ์ดไฟใบใบหนึ่งเฮ้ยมีได้ต้องจัดเต็มมีเป็นพัน <laughs> ต้องมีเป็นพันแล้วก็อ่า เดี๋ยวมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเราต้องมีธาตุใบไม้ว่ะแต่มันมีพันเดียวไม่เท่าไหร่นะพันเดียวนี่เดี๋ยวเราจะจัดตึงๆให้มันไปเลยนะผมแล้วก็อ่าเราจะต้องมีอ่าจุ๊บแมง ถึงเวลาที่นายจะต้องออกโรงแล้วสินะ <laughs> ฉันเชื่อว่านายจะต้องจัดการได้หมดอย่างแน่นอนนะด้วยพลังของนายที่มีอ่าสามร้อยฝ่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนว่ามีตัวไหนที่มีอานุภาพรุนแรงเท่าจุ๊บเหม่งไหมไม่มีเลยนะผมไปลุยกันดีฝ่านะผม อ่ะดูซิว่าผมเลือกมาไก่กาอาเร่อย่างนี้จะสามารถชนะฝ่ายนู้นได้หรือไม่นะผม <laughs> ตั้งได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเรารู้อยู่นะว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะอ่ะผมไม่ทำอะไรเลยถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวผมก็ไม่กลัวเดี๋ยวผมจะตบมันให้ร่วงลงไปนอนกองเลยทีเดียวเปลี่ยนตัวนะครับผม มาแล้วเลื้อยมาอย่างไวเลยทีเดียว <laughs> ไม่ได้เอาไททันโนโบอามาเพื่อมาวัดใจกันดูซิว่าใครกล้าแกร่งกว่ากัน <laughs> เออแต่เลเวลสิบหกรู้สึกว่าของผมจะกล้าแกร่งกว่านะผมผมเลเวลยี่สิบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมโอเค <laughs> เสร็จโกละทีนี้เก็บ stack ได้ครบแล้วเจ้างูน้อยวิถ้ามันโจมตีเราเราก็ตายเนี่ยโจมตีสี่นะครับผมอ่าตาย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 ดิ <laughs> เอ้าไม่โจมตีดักสิครับดักสิครับอย่างเงี้ยอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> แกคิดว่าแกจะจัดการฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฉันไม่ใช่หมาอุ้ยมันตีเจ็ดเลยเหรอแต่ว่าโจมตีเจ็ดผมไม่ตายนะผมมา โจมตีเจ็ดโอเคโอ้โห ได้เห็นไม้ตายของมันด้วยนะผมอุ้ยคล้ายๆในท่านโนโบอาเลย โอ้ยลัดแล้วชิบหายแล้วโดนชกก็ให้ แต่ไม่เป็นไรนะผม <laughs> เรียกว่าสะเทือนนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ตายนะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายตายซะอย่าอยู่เลยวิดมันหมูป่าขนองเดชนี่นะ เรียบร้อยเจอฮาคิราชันเข้าไปนะผมตะโกนทีเดียวถึงขั้นกลับบ้านเก่าเลยอ้าวชิบหายแล้วโดนเหมือนกันนะครับผม <laughs> เอ้ยล็อกหลบเฮ้ยซัดดังเป้งออกมาแล้วสินะ <laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้วสินะหนึ่งสองสามสี่ตะกี้แกหนีฉันไปทีนี้แกไม่รอดแน่งับมันเลย แอมพิคอนนี่นะ มันชื่อแอมไพคอน <laughs> วะ อ่าวูดลี่เลนอ่าเลโนเซรอสนะผม <laughs> จำชื่อเป็นไลโนเซรอส <laughs> เออโดนกระแทกเข้าไปอ่าไลโนเซรอสอ่าเลเซนอสนี่มันแปลว่าแรดนะผมวูดลี่นี่ก็คืออ่าอะไรไม่รู้ <laughs> ช่างมันเถอะจะแปลว่าอะไรก็ช่างตายซะจัดการมันจุ๊บแมง งับงับหอยใช้ดีทุกครั้ง จุ๊บเหม่งนี่ โหดจะจัดเลยทีเดียวตามหน้าที่แล้วจุ๊บเหม่งก็ทำได้สำเร็จภารกิจนะผมนี่ สงสัยต้องพาจุ๊บเหม่งไปแปรงฟันซะหน่อยนะผมฟันเหลืองอ้อยเลยทีเดียว <laughs> โอเคโอ้ยมีตัวใหม่ด้วยอ่าไมโลดอนนะผมชื่อไมเลยทีเดียว <laughs> เป็นตัวอะไรอ่ะน่าจะเป็นอ่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะมันต้องเป็นอะไรสกังมา <laughs> มันอาจจะเป็นสกังหรืออาจจะเป็นหมีก็ได้ว่ะอาจจะเป็นหมีก็ได้นะนี่ผมพูดตามลักษณะภายนอกนะ วงเล็บไปก่อน เดี๋ยวจะว่าอ่าพี่มั่วอีกแล้วไง เออ เราก็มั่วตลอดแหละ <laughs> อ่ะใครมีข้อมูลมาตัวมันยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกัน เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็เราต้องมีธาตุไฟจุ๊บเหม่งใช้ไปแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะ อย่างนี้เราต้องพันห้าเลยนะ แต่ว่าก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะผม เพราะเรามีสล็อตยักษ์ผู้หาญกล้าที่จะท้าตีทุกคนนะผม แล้วก็เราต้องมีธาตุน้ำแข็งที่ อ่าสองร้อยไม่ไหวว่ะนะพันสี่กับพันสองนะผม ผมจะเอาเป็นอ่าเมกาโลเซรอสไปเล่นนะผมอ่ะมาลุยกันดีฝ่านะครับผม <laughs> แต่ฉันเปิดไม่ได้การ์ดทองแล้วก็ ฉันคงจะเหงาจิตใจเหมือนกัน เพราะว่าเราเอาวูลลี่แมงมอสมาเล่นแล้วนะครับผมอ่าสี่ร้อยเก้าสิบไม่กลัว เรามันไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วสำหรับอ่าช้าง ที่เก่งที่สุดของเราในตอนนี้ไม่ใช่นะผม ตัวที่เก่งที่สุดของผมตอนนี้ช้างนี่คืออ่ามาสโตดอนนะผม <laughs> โอ้ยมันเหมือนสล็อตมากเลยว่ะมันไม่เหมือนในนั่นเลย <laughs> ตัวมันเหมือนสล็อตจิบหายเลย เออสล็อตดำเหรอไมโลดอนนะผมเออสล็อตดำใช่ไหมป้องกันหนึ่งป้องกันสองยังอยู่นะผมโอเคแหมมันป้องกันหนึ่งไปแล้วว่าโอ้โหแม็กสล็อตดีๆนี่แหละชิบหายแล้วอ่าเดี๋ยวเอาสล็อตออกมาดูซิว่าสล็อตเรากับสล็อตมันใครตัวใหญ่กว่ากัน <laughs> ระหว่างสล็อตยุคน้ำแข็งกับอ่าสล็อตอ่าถ้ำนะครับผมโอเค มาวูดลี่เก็บ stack ให้เพื่อน อดทนหน่อยเพื่อนเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ววูดลี่แมงมอส <laughs> โอเค ไม่โจมตีนะครับผมโอ้ยบอทวันนี้เป็นอะไรวะโอเคจะจัดเลยทีเดียวอ่าดักนะครับผมแต่ถ้าเราโดนเจ็ดนี่เราไปนะอาการนี้แต่มันมีแค่หกนะครับผมไม่มีเจ็ดนะเพราะมันป้องกันหนึ่งไปแล้ว <laughs> พลาดแล้วแกโจมตีหกดูสิโอ้ยท่าเหมือนสล็อตไม่มีพิษเอ้ย <laughs> ในที่สุดศึกนี้ก็มาถึงเอ้าผมกดผิดได้ทุกคนผมจะเปลี่ยนตัว ตายแล้ว ผมจะเปลี่ยนตัวหนึ่งสองสามสี่อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค มาป้องกันไว้ก่อนยังไงต้องเอาให้รอดตัวนี้ <laughs> โจมตีสามเหลือหนึ่งอีกโอ้โหบ้าที่สุดเลยทีเดียวมันเลยเหลือหนึ่งเลยเอ้ยแล้วเราก็ลดไป เอ่อ stack หนึ่งด้วยอืมไม่ลดว่ะอ่ามามามาเฮ้ยลดไป stack หนึ่งเปลี่ยนตัวสิครับมา <laughs> เจ้าแห่งสล็อตใครกันแน่จะเป็นเจ้าแห่งสล็อตที่แท้จริงโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่ผมเลยต้องโจมตียันสี่เลยทีเดียวแต่ไม่กลัวอยู่แล้วฉันนี่มันของแท้แน่นอนแกตายไม่แน่กระแทกเขาให้เรียบร้อยสล็อตดำไปแล้วอะมา โอ้โหนี่มันสัตว์ประหลาดอีกแล้วเลยวะเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบว่า regen ระดับสองซะด้วย ตายแล้วอาการนี้จะไปรอดได้ไงโดนกัดนะผม นี่ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะตั้งแต่ผมเล่นมายังไม่เคยเห็นเลยนะเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะผมตัวใหม่ในที่นี้ก็คือมันอยู่ในเกมนี้นานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งเห็นมันไงอ่าเพิ่งเห็นตัวจริงๆออกมานะผมนอกนั้นก็เห็นแต่อ่าการ์ดอย่างเดียวนะแต่ว่ามันต้องตายแล้วด้วยวูดลี่แมงมอสของผมนี่แหละไม่นะโอ้โหรอดมาได้วูดลี่แมงมอส <laughs> รอดมาจากอ่าความโหดร้ายของยุคน้ำแข็งนะผมทีนี้อ่าเป็นยุคทุ่งหญ้าแล้วมันคงต้องไปแล้วแหละ <laughs> สล็อตอ่าไม่ใช่สล็อต woolly mammoth เออ ไปแล้วนะครับผมช้างศึกขนองเดชของเราเออ แกจะต้องเจอธาตุน้ำแข็งอันสุดแกร่งของฉันตายซะอย่าอยู่เลย น้ำแข็งมันแช่ทุกอย่างอยู่แล้วตายซะนี่นะฟิตก็ให้ให้มันรู้ถึงความแกร่งกล้าของธาตุน้ำแข็งของเรา เรียบร้อยแรดก็ยังไปนะผม เขาใหญ่จัดจาด ก็เขาใหญ่ไม่ใช่เขาเขียวนะครับผม <laughs> มันเกี่ยวกันไหมนี่มันคนละเรื่องแล้วโอเคมาต่อกันนะครับผมเอ่อก็อ่าฟังมุกเสียวๆของผมไปก่อนแล้วกันเฮ้ยจิงโจ้เจอจิงโจ้แล้ว <laughs> แต่จิงโจ้ผมเคยเจอแล้วนะครับผมแต่ว่าก็อ่าก่อนที่จะไอ้นั่นเราต้องอ่ามีธาตุ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันเปลี่ยนหนีว่ะเราจะต้องมีอ่าธาตุใบไม้ไงใบไม้ใบไม้มันจะเปลี่ยนหนีไหมเอ้ยไม่เปลี่ยนหนีดิอ่าเราต้องมีใบไม้ก่อนตัวหนึ่ง ใบไม้อยู่ไหนวะธาตุใบไม้ที่มันจะอึดทนแข็งอ่าเก้าร้อยเลยนะอ่าพลังโจมตีสี่ร้อยใช่ไหมเราต้องหาที่มีเลือดหน่อยว่ะใบไม้ที่มีเลือดอ่ะตัวนี้นะผมไปตัวหนึ่งเพราะว่าเควินนี่ยังเอาไปใช้ไม่ได้นะผม อ่ามีเก้าร้อยเอง <laughs> สเมลโรดอนนะผมแล้วก็โอ้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบนี่ผมใช้มันบ่อยมากเลยสเมลโรดอนเนี่ยแล้วก็เราจะต้องมีอ่าธาตุใบไม้นะผมมา <laughs> ขวัญใจประชาชนน้องชายแห่งเควินนะผมไปลุยกันดีกว่า มาฉันบังคับไม่ให้แกเปลี่ยนหนีอยู่แล้ว ยังไงแกก็หนีไปไหนอู้จิงโจ้ตัวเล็กมาก เมื่อเทียบกับหมูป่าแล้วโอ้โหตัวเล็กจัดๆเลยทีเดียว <laughs> ระวังโดนมันถีบนะถ้าโดนมันถีบนี่อานุภาพร้ายแรงมากขาถีบของมันนี่เรียกว่าเป็นขาคู่อันทรงพลังเลยทีเดียวอ้าวฉันไม่กลัวอยู่แล้วฉันเตรียม damage มาเยอะแยะเพื่อล้มแก ถึงแกจะโจมตีไม่โจมตีฉันก็ไม่หวั่นแม้วันมามากอยู่แล้วมาเลย <laughs> โอ้ยโจมตีหนึ่งยังอยู่อุ้ยมันตบนะครับผมนี่ถ้ามันถีบเราไปแล้วนะ <laughs> มันไม่ถีบยังไงล่ะนี่แหละคือความ เรียกว่าผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของแกชิบหายแล้วมันมีสามนะผมดูซิมันโจมตีเท่าไหร่โจมตีสามโอเคนี่แหละคือนี่ไงมาถีบแล้วเออ ลงไปนอนกองเลยทีเดียวมาสเมลโรดอนของผม <laughs> อีกหนึ่งตัวรักของผมเลยทีเดียวโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วก็จากไปแล้วนะเอามาอยู่แค่นี้ก็พอสเมลดอน <laughs> ตบมันนี่นะเรียบร้อยพันเจ็ดนะผม เรียกว่าพลัง damage นี่แข็งแกร่งมากโดยเฉพาะฝั่งมันแล้วทีนี้ไม่ใช่ฝั่งเราแล้วเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าโจมตีสี่ไปเหมือนกันนะครับผมโดนชกงับ เสือที่ว่าแน่ก็ยังแพ้พิษร้ายของงู <laughs> แต่ ลืมทุกตรรกะที่คุณเคยรู้ไปเลย ว่าในเกมนี้งูนั้นสู้ไก่ไม่ได้นะครับผม <laughs> อุ้ยสามร้อยอุ้ยสบายป้องกันหนึ่งป้องกันสองเอาไว้ใช้ไม่ตายโอเคสบาย <laughs> ยันหน้ามันนี่นะเรียบร้อย ก็บอกแล้วให้ลืมทุกตรรกะของอ่าความเป็นจริงไปเลยนะครับผม <laughs> เพราะว่างูสู้ไก่ไม่ได้ในเกมนี้นะครับผมมา เอ้ย เออโดนตบไปหน่อยหนึ่งแค่เซนะครับผมเพราะที่เซนี่มันเรายืนสองขาไงเราไม่ได้ยืนสี่ขานะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อให้มีโล่เกราะแค่ไหน ก็สู้นกไม่ได้ตายซะ นี่นะเรียบร้อยโอ้โหเสียงหลงเลยทีเดียวกู <laughs> เสียงแหลมเฟี้ยวเลยโอเค ก็มันสะใจสุดๆไงโอ้โหน้องชายเควินเนี่ยนะ <laughs> กระโดดถีบสองตีนเลยทีเดียวเอ่อ งำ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 ไททันโนโบอานะผมแล้วก็อ่าไททันแล้วก็ต้องมีอาวิ่งไม่ได้ <laughs> คงถึงเวลาที่นายจะต้องออกโรงแล้วสินะเควินอุ้ย ไปปะทะกับนกปากใหญ่นั่นน่ะโอ้โหอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะแกตตัวนิด เฮ้ย นี่มันศัตรูคู่ปรับตลอดกาลเลยนี่ว่ะระหว่างปากใหญ่กับปากแหลมเนี่ยเออเราต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคเลย <laughs> มันต้องเจอคางทูมของฉันแต่ก่อนที่จะเจอคางทูมเราต้องเจอแกตโตนิดก่อนเอ่อแกตโตนิดนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยเลยนะห้าร้อยนี่มันเพิ่มอีกเท่าไหร่วะอุ้ยสบาย ยังไงยังล้มเราไม่ได้เรามีเลือดต้องพันสามโอเค <laughs> stack เดียวนี่แหละจะทำฉันชนะ เอ้ยมีแปดร้อยสามสิบเก้านะครับผมสวยโลนสวยโลนโจมตีไหมโจมตีหนึ่งด้วยโอเค <laughs> แล้วมีห้าร้อยเองสบายมือจะจัดออกมาคางทูม damage ต้องพันห้าคางทูม <laughs> อ่ะเอานิ้วจิ้มมันสักทีหนึ่งคางทูม เรียกว่าส่งมันไปนิดนึงเอ้ยนี่นะแค่จิ้มก็ไปแล้วนะครับผม <laughs> สล็อตมาเลยโอ้เสือมันก็สู้สล็อตไม่ได้อยู่แล้ววะเรื่องธรรมดานะเพราะว่าดูเล็บของมันสล็อตแม่งโคตรโหดเลยเดี๋ยวโจมตีหนึ่งผมยังอยู่อ่ะเอ้ย <laughs> ได้เก็บให้เพื่อนด้วยอ่ะไม่ธรรมดาจริงๆโอเคได้เก็บ stack ให้เพื่อนนะผมอ้าวคำดามมันไปก่อนขู่มันไว้คางทูม ยังไงมันไม่กล้าทำอะไรเราง่ายๆชิบหายแล้วโจมตีหมดแม็กเลยเดียวทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆง้างมือแล้วเออโอ้โหโดนกัดก็ให้นะผม มา <laughs> สล็อตที่ว่าแน่ก็ต้องแพ้ไก่จากการมันเควินโจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองไม่พอว่าโจมตีสามนะผมเอ่อฟางเอ่ยเราฟางเราแพ้ฟางนะ <laughs> เราแพ้ฟางอ่ะให้ไททันโนโบอาก็จัดการดีกว่ามั้ย เออเฮ้ยพันหนึ่งเองนะถ้าตั้งใจถีบจริงๆก็เอาลงนะ เออแต่เราต้องป้องกันต้องป้องกันอ่าสามเลยนะ อืมไม่เอาดีกว่าป้องกันสามไม่ได้ถีบนะผม <laughs> พูดเลยป้องกันสามไม่ได้ถีบนะ stack หมดนะผมโอเคมา มาแล้วห้าร้อยฝ่าโอ้โหผมรับได้ทีเดียวจริงๆด้วยอ่ะถ้าผมป้องกันสามไปเนี่ยอ่ะผมเหลือแค่สองนะผม โอ้ยโจมตีใส่ไปเหมือนกันเควินโอ้โหล็อกหลบแล้วก็แทกเอือ ต้องจบด้วยไททันโนโบอาแล้วว่ะที่มีเลือดอยู่สี่ร้อย <laughs> แต่ก็โอเคโยสำหรับกวางตัวน้อยแล้วต่อให้เหลือเลือดสองก็เอาชนะได้ตายซะ ถ้าไม่ตายต้องมาเพราะวันนี้ฝั่งโน้นงูใช้ท่าไม่ตายไปแล้วนะครับผมเราจะน้อยหน้าไม่ได้งาบมันงาบ แต่ฝั่งมันพิษไม่ร้ายเท่าเราของเราพิษร้ายไปเยอะเรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวที่เหลือก็ให้ไททันโนโบอาเขาเขมือบไปนะผม ที่อยากได้เลยก็คือการ์ดทองนั่นแหละขอเป็นอ่ากิปโตดอนได้ไหมมาเปิดเจอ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  นี่มันตัวแรกที่กูเลือกใช้เลยดีกว่าโอเค อ่าแปดร้อยแปดสิบอย่าไปเปิดนะผมอ้าว Cat of Titan ขยับแล้วนะครับผม <laughs> ส่องแล้วว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมแอบไปตีแพ็คอาหารนะครับผมพอดีกว่าเลิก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 โอ้ยได้ห้าสิบห้าแบงค์อืออ่ามีน้อง เอฟ ซี ถามผมนะผมว่าอ่าเขาไปดูช่องอื่นมานะผมเลเวลเก้าสิบเก้ายังไม่มีทรัพยากรอ่าเท่าผมเลยนะผมก็ขอบอกตรงๆเลยนะพี่อ่าก็ไม่ได้เติมนะผมดูดัก อี พี แรกได้เลยนะไล่มาเลยนะผมก็อ่าผมไม่ได้ทำเลเวลนะถ้าผมทำเลเวลจริงๆอ่ะเลเวลผมเก้าสิบเก้าไปต้องนานเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ก็รู้อยู่นะครับผมถ้าผมทำเลเวลจริงๆเลเวลเก้าสิบเก้าไปนานแล้วนะแต่ว่าผมไม่สนใจเลเวลทั้งนั้นนะเพราะว่าจะสนใจทำไมอ่ะเพราะว่าไม่ต้องมากเลยขนาดอ่า Battle Stage กูยังไม่ตีเลย <laughs> เออเพราะว่าอ่าผมต้องการมาเก็บไดโนเสาร์ให้ครบนะผมไม่ได้ต้องการมาเป็นที่หนึ่งในเซิร์ฟนะผมหรือว่าแข็งแกร่งที่สุดนะดังนั้นก็เลยค่อยๆทำแต่ละตัวไปให้เป็นเลเวลสี่สิบ สี่สิบนะถามว่าผมทำตามอะไรทำตาม market เลยนะครับผมไล่ตัวไปเลย <laughs> แล้วก็ที่ผมยังไม่ตี Battle Stage ก็เพราะว่าดูดิการวิบวับของผมยังไม่เลเวลสี่สิบเลยสักตัวนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ไล่ทำการ์ดทอง legend ระดับหนึ่งให้เป็นอ่าสี่สิบให้หมดนะผมแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็น legend ระดับสองนะผมอ่า legend ระดับสองเนี่ยก็จะมีอ่าควบคู่กับไฮบริดไปด้วยนะผมโอเคก็จะประมาณนี้แหละตามแผนงานของเรา <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมก็ไขข้อข้องใจไปเรียบร้อยนะไม่ได้เติมนะครับผมใส่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอย้ำฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับผมอ่าอยากฟาร์มเก่งๆก็ดูเทคนิคของพี่ไปได้นะจากทุกคลิปนะเร็วไล่มาได้นะถ้าคลิปไหนชอบคลิปไหนก็ดูคลิปนั้นแหละไม่ต้องไปดูมันทุกคลิปหรอกอ่าพูดตรงๆนะถ้าดูกันก็รู้สึกประทับใจแล้วต่อให้แบบว่าไม่ต้องดูทุกคลิปก็ตามนะแค่แบบว่าติดตามกันดูกันบ้างก็โอเคแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆที่ติดตามกันมานะอ่ะไปจริงละพูดไปพูดมาเริ่มดราม่าแล้ว <laughs> อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย